สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้มาชิมมาแซ่บกับหวานๆนะทุกคนเรามากิน หมากแงว เขาเรียกว่าหมากแงวอ่ะทุกคน แต่ที่บ้านเรียกว่าหมากค้อแลน หรือว่าหมากลิ้นจี่อีสานนะคะทุกคน หมากแงวเนี่ยจิ้มกับ น้ำพริกนะคะพริกเกลือแต่ว่ากินแบบ ไม่ใส่พริกเกลือก็ได้นะ มันก็จะเป็นแบบว่าไม่เปรี้ยวมากนะทุกคนนี้
เออใช่ใช่เห็นยัง
ข้างในมันก็จะมีเม็ดนะ มันจะไม่ร่วนเหมือนกับลิ้นจี่ แต่มันก็กินได้แต่ไม่เปรี้ยวมากนะ
คณะใช่ไหมว่าเออรอบต่อไปก็คงแบบชัดเจนนะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องกลัวที่คณะครูเนาะ
อืม
อะไรเงี้ยแบบเขาก็มาเรียนเหมือนเดิม
เปรี้ยวนิดๆคายนะ
พวกมันยังแบบ
ต้องคายเม็ดมันออก ถามว่าเปรี้ยวไหม ก็ บ้าง บางคนเขาก็ไปกินกับน้ำปลานะน้ำปลาหวานแบบซดเลยนะ อืม ลูกนี้หวาน
ประเมินแล้วไง
ไม่กล้ากินเม็ดนะทุกคนเพราะว่า
แล้วตอน
ถ้ากินเม็ดแล้วกลัวมัน
ตอนเมษา
มันจะถ่ายลำบาก
เอาหนาวว่า
หน้านี้เริ่มมีละมันจะมีสีแบบสีแดงๆแป๊ดๆก็มีนะ
ไม่อะไรหรอก ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
อืม อร่อยเลย
ซื้อ
เปรี้ยวนิด
ไม่เห็น
เราจะไม่กลืนนะ
นะใน บี ที เอ ก็ไม่เห็นพูดว่ายังไง
ผลไม้นี้ จะเกิดเองตามธรรมชาติ อยู่ตามป่าตามเขาครับ
โอ้ยไม่แน่ใจดิแต่ว่า
มันจะมีลูกที่หวานก็มีลูกเปรี้ยวก็มี อันนี้ไม่เปรี้ยวมากนะคะพอกินได้
ก็ได้คล้ายๆลอกให้เป็นอะไรประมาณ
สะใจดี
ที่เป็น เรียนก็พอดูนะ
ไม่กล้ากิน
คล้ายๆแบบ ลอกไม่ไปเขียนอะไรประมาณ
กินไปก็เปรี้ยวไป ไม่ใช่ไม่เปรี้ยวนะเปรี้ยวอยู่นะ ไปหามาทานนะทุกคนนะ ตลาดนัดก็มีตามป่าตามเขามีเยอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แค่นี้นะ บ๊ายบาย